หนังสือแม่เสือสอนลูกบ้างดีกว่า แม่น้องโตคิดว่าแม่น้องโตเนี่ยเป็นแม่แบบเอมี่ชัวไหม
อืม
เออนี่แปลว่ามีแนวโน้มจะเป็นใช่ไหมคะ
มันก็ ก็มีบ้างนะคะ ถ้าถ้าเราไม่ดุเลยเนี่ยเขาก็จะไม่กลัวเรา แต่เราก็ต้องมีหลายบทบาทนะเราก็เป็นนางเอกในบ้านเนี่ยเราก็ต้องเล่นได้หลายบทบาทใช่ไหมคะร้องไห้บ้างงอนบ้างอะไรเงี้ย ให้เขารู้สึก เดี๋ยวเขาไม่รู้สึก
ให้ให้เขารู้สึกแต่เขาไม่รู้สึกแสดงว่าคุณแม่ยังตีบทไม่แตกหรือว่าเขาพยายามไม่
ตีบทแตกมากตีบทตีบทแตกตีบทแตก
ค่ะ
แตกเลยรับประกัน
แสดงว่าของที่บ้านแตกเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ต้องต้องบางครั้งก็เป็นเสือ บางครั้งก็เป็นแมว
ค่ะ
ก็ก็หลายอารมณ์อ่ะเนอะเราจะไปเสืออย่างเดียวกลัวตายอ่ะลูกสั่นไปหมดเจอใครก็สั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเสือบ้างเป็นแมวบ้างเป็นนางเอกบ้างนางร้ายบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะและสำหรับแม่ของน้องคุณล่ะคะคิดว่าการเลี้ยงลูกแบบเอมี่ชัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างสามารถเอามาใช้ได้บ้างไหมในหนังสือเล่มนี้
คิดว่าเอมี่ชัวเขาก็มีแนวทาง
ค่ะ
ที่จะสอนลูกเขาแต่บนพื้นฐานคือความรักและความหวังดีที่จะให้ลูกมีอนาคตที่ดีส่วนตัวดิฉันเองได้มีประสบการณ์ตั้งแต่ในวัยเด็กก็อยู่กับสังคมจีนคือพ่อพ่อแม่เป็นคนจีนก็เลี้ยงแบบคนจีนแล้วไปโรงเรียนก็มีสังคมไทยแล้วก็ไปเมืองนอกก็มีสังคมของคนต่างชาติก็ทำให้เราได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาปนกันแล้วก็มาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดฉะนั้นค่อนข้างจะเคารพในสิทธิของลูกเมื่อสอนลูกจะเคารพในสิทธิเขาว่าเราได้ชี้แนะแล้วฉะนั้นเขาจะต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวเขาเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่เข้ากับเขานานแค่ไหนฉะนั้นเมื่อไรที่เราที่ให้โอกาสหรือว่าสั่งสอนเขาแล้วเราก็หวังว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเราอยู่เขาไปตลอดชีวิตเขาคงจะโอเคนะแต่ถ้าเมื่อไรที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราสอนเขาไว้จะเป็นสิ่งที่ชักนำให้เขามามีชีวิตที่ดีและมีความสุขฉะนั้นยังเชื่อว่าความการมีความสุขกับมีชีวิตเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในหลายๆด้านฉะนั้นเอมี่ชัวเองเขาก็แนะนำลูกให้ดำเนินชีวิตในสิ่งที่เขาคิดว่าจะทำให้ลูกเขาประสบความสำเร็จและเป็นคน เอ่อ เป็นในสิ่งที่เขาอยากจะให้ลูกเป็นนะแต่เรื่องที่เขาจะมองว่าลูกจะเป็นอะไรไหมนั่นเราก็คงไม่สามารถจะไปเข้าใจเขาได้แต่ตัวดิฉันเองก็คิดว่าการเลี้ยงลูกก็พ่อแม่ทุกคนคือมีความรักเป็นพื้นฐานปรารถนาดีเป็นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะมาถึงแม่จี๊ดแม่น้องแทนไทยแม่น้องวรรณสิงห์ดิฉันว่าเอมี่ชัวเนี่ยต้องเป็นเจ๊คนนั้นน่ะที่ที่แม่ไม่อยากเป็นใช่ไหมคะ
ก็สารภาพนะฮะพอพลิกอ่านความจริงอ่านในอีเมลต้นฉบับนะจนจบก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นลูกเจ๊แกฉันจะหนีออกจากบ้าน
เพราะเจ๊เขาโหดเหมือนกันนะคะ
เออเพราะเพราะในหนังสือเล่มนี้คือมุ่งมั่นว่าลูกจะต้องประสบความสำเร็จถึงจะมีความสุข
อ่ะแต่ลูกเขาก็ได้ฮาวาด
ซึ่ง ซึ่งมัน
ได้รางวัลเยอะแยะ
กลับกันกับสมการของพี่
ค่ะ
พี่ต้องการให้ลูกมีความสุขเพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรักมันอุดมการณ์ขัดแย้งกันอ่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่ายังไงก็ตามหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มหาศาลในการที่เป็นกระจกส่องตัวเองในทุกๆครอบครัวเพราะมันต้องมีเรื่องอย่างนี้แล้วแล้วเจ๊แกก็เขียนออกมาอย่างเป็นระบบมากนะฮะ
ค่ะ
ว่าโอ้โหการการสร้างแผนงานโครงการหลักการและเหตุผลการบริหารจัดการลูกควรจะทำอย่างไรซึ่งมันฟังดูน่ากลัวนะแต่ว่า
มีการบริหารจัดการความฝันให้น้องหมาด้วยค่ะ
ใช่ใช่
โคโค่ มีด้วยนะคะ
น่ากลัวมาก แต่แต่มันช่วยไม่ได้อะแม่หลายคนที่เป็นผู้อ่านในกลุ่มผู้อ่านกลุ่มเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้เขาต้องการอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
นี่คือหนังสือเหมือนกึ่งกึ่ง how to ที่จะให้ทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการน่ะแต่ว่าในเมื่อโดยส่วนตัวพี่ไม่ได้ต้องการแบบนี้ก็เลยรู้สึกกลัวกลัวเจ๊ฉัวเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ความจริงแกไม่น่ากลัวหรอกแกหวังดีแกรักลูกค่ะ
ค่ะ และและในมุม